ผัวเราลืมเราทำไงอ่ะ
พี่เอาแปะก๊วยให้ผัวพี่กินแล้วพี่กินข้าวเหมาะที่สุ่ด
นี
สองห่อนะค่ะพี่
อันนี้อบอะไรวะนะ
ข้าวมันยาง
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ร้านใบบัวอัมพวานะครับผมแม่ค้าสาวสวย อารมณ์ดี
ทุกวัน
เป็นบ้า
ยาหมด
เมื่อคืนไปเติม
อ๋อครบยัง
อีกห่อหนึ่ง
อ๋อเลยครบเหรอ
ข้าวห่อใบบัวบะจ่างใบบัว
เติมเต็ม
เก็บเขา 200 ให้เขาห่อเดียวตายโดนตบในมึงงานนี้
อัมพวานะครับ ข้าวมีสองแบบสองสีนะฮะ
นี่เลยจ้า
ตัวข้าวขาวตรงนู้นจะเป็นข้าวบะจ่างนะคะ ตัว
แป๊บ
อ๋อ
นี้จะเป็น
เดียวพี่
ข้าวขาวเป็นข้าวบะจ่าง
ใช่ค่ะ
แม่นข้าวเหนียวจ้ะ
ตัวข้าวสีดำๆตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวไร้ผสมข้าวหางนะคะหรือข้าวลืมหัว
เขาลืมผัว
ข้าลืมผัว
ข้าวลืมผัวนะครับ
ไม่ไปกลัวพี่ไม่ต้องกลัวหนูใส่แปะก๊วยให้พี่
ใครอยากลืมผัวแนะนำมา ร้านนี้ได้เลยนะครับ
แล้วเรากลัวผัวเราลืมเราทำไงอ่ะ
พี่เอาแปะก๊วยให้ผัวพี่กินแล้วพี่กินข้าวเหมาะที่สุ่ด
นี โอ้โห100 บาทนะครับทุกคนดูให้เยอะมากครับนี่ โอ้โห ไม่ใช่ว่าใบใหญ่เราให้น้อยนะฮะใบใหญ่ก็ให้ตามใบเลยนะครับ <laughs> ไปพูดยังไงนะ
ตากูชัดๆ นี่นะคะ ร้อนๆนะคะ
แม่ค้าเพิ่งลงจากดอยเลย
แม่ค้าเพิ่งมาจากดอยอาจจะเหนื่อยเล็กน้อยหายใจทางผิวหนังอยู่
ไปทำอะไรครับดอย
ไปเก็บใบบัว
ไปเก็บใบบัวโอ้โหไปเก็บใบบัวมานะครับ
ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วปีนี้งอกเลยได้มา ขอบคุณค่ะพี่
เซ็นทรัลเชียงรายนะครับวันที่9ถึงวันที่
ใครมาก่อนนะ
15นะฮะกันยายน 2568นะครับ
คุณพี่เดินหน้ามานี่ได้เลยค่ะ
ตรงนี้
นี่ครับผม
ห่อเดียว
ของพี่อเดียวได้
นี่วัตถุดิบแบบ
ก็เอาออก
ล้นๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะนี่ครับ
แล้วก็คุณพี่กี่ห่อนะ
เยอะทั้งคู่เลยพี่ เอาทีนั้นเอา
โอ้ลูกค้าเยอะมากครับ
อันนี้ได้เลยหนึ่งห่อหนูทำเกิน
อ๋อ
หนูเติมให้เต็มให้ใบบัวขาดเป็นอันตรายต่อสุขภาพซ้อนไปเลยจะแถมใบบัวเห็นไหมแถมตั้ง100เนี่ยแถมใบบัว
ซื้อห่อเดียวได้ใบบัว2ใบใช่ไหมครับ
แถมให้เลยเผื่อว่า
แถมให้เลยเนาะ
ถ้าไม่ได้ใช้ลายไว้บวชหน้า หรือว่าไม่ก็แอบเอาไปข้างทางแล้วก็แบ่งออกเอาไปขาย
เอาไปที่เชียงรายเนี่ยออกไปข้างนอกไปได้เลย
โอ้
กันฝนตกกันฝนตก
ไปคุมหัวแล้วหนึ่ง
กันฝนตก
เหตุผลดีที่สุดเลยค่ะ
เอาบะจ่าง
เหนียวอย่างเดียวเนาะไม่ลืมผัวเลย
เอาสองห่อ
โอเค
วันนี้ยังไม่อยากลืมพรุ่งนี้ค่อยมาลืม
โอเคเลิศมากมีเหตุผลที่ถูกต้อง สแกนอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะบัญชีเป็นเด็กหญิงเพราะว่าเปิดบัญชีมาตั้งแต่อายุยังปีถ่วงอะไรอย่างเงี้ย เอาไปตัดหัวออกเอง ไม่เป็นไรค่ะไม่ถือ